วัตถุดิบที่ใช้ในการแข่งขันรอบ One on One Battle ก็คือ ข้าวโพดวันนี้ผมจะให้พวกคุณ เป็นผู้กำกับ director ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการรังสรรค์อาหารตามประเภทของ ภาพยนตร์
โดยเราจะทำการหมุนวงล้อมหัศจรรย์ถ้าภาพยนตร์ประเภทไหนตกอยู่ที่ประเทศของคุณ พวกคุณจะต้องรังสรรค์1เมนู ที่สื่อถึงเรื่องราวภาพยนตร์ประเภทนั้นๆ 5 4 3 2 1 spin เชฟทีมชาติเกาหลีใต้ จะต้องกำกับภาพยนตร์ประเภทดราม่าค่ะ
ทีมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย Action
ทีมชาติสิงคโปร์ค่ะแฟนตาซี
เชฟทีมชาติ China ครับคุณได้ comedy
เชฟทีมชาติอินเดีย Horror
และเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว การแข่งขันจะเริ่มต้นณบัดนี้ เอาเลย cuisine
โอ้ โจทย์สนุกเลยนะเพราะว่าให้เลือกได้หลากหลายกับวัตถุดิบง่ายๆนะครับก็คือ
ข้าวโพดเชฟทีมชาติจีนนะครับในตะกร้าของทางฝั่งเชฟทีมชาติจากจีนมีสับปะรดมีข้าวโพดแห้งข้าวโพดฝัก
มะม่วงค่ะ
มีอันนั้นลูกอะไรฮะ
คุณตาครับเชฟทีมชาติจากประเทศจีนนะครับเขาได้คอนเซปต์
ครับ
comedy นะฮะแล้วก็ช้อปปิ้งของออกมาจาก Iron Chef Store Room ดังต่อไปนี้นะครับกุ้งแชบ๊วย กุ้งลายเสือ ครีม แป้ง น้ำผึ้งเหล้าจีนเนยถั่ว นมเนยมะนาวสตรอเบอรี่มะละกอสุกบีทรูทกะทิบลูเบอรี่ เม็ดมะม่วง เกลือ เม็ดสน pine nut หอมแดงสับปะรดและแก้วมังกรแล้วครับ
ขณะที่ครับ
เชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์นะครับ
ในตะกร้าของทางฝั่งเชฟสิงคโปร์ครับมีอะไรบ้างครับอันนี้
มีแป้งเห็นแป้งอย่างเดียวเลยครับ
แป้ง
มันมีผลไม้ข้างล่างไหมฮะ
คุณตาครับเชฟเอทิโจเชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์นะครับช้อปปิ้งของออกมานะครับในธีมแฟนตาซีดังต่อไปนี้ครับครีมไข่นมน้ำตาลกรีกโยเกิร์ตมันฝรั่งเบอร์รี่แป้งพริกและกุ้งลายเสือแล้วครับ
ครับ
เชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีนี่เริ่มจัดการกับตัววัตถุดิบเสริมแล้วนะครับที่นำออกมา
คุณตาครับเชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีใต้นะครับได้ช้อปปิ้งของออกมาดังต่อไปนี้นะครับดอกไม้กินได้สาเก soy sauce พริกป่นเกาหลีแป้งสาลีไข่ไก่มัทฉะซอสเผ็ดเกาหลีสะโพกไก่แป้งทอดกรอบเนยบูราต้าชีสครีมและน้ำผึ้งแล้วครับ
มาทางฝั่งเชฟทีมชาติประเทศอินเดียครับ
อินเดียนี่น่าจะใช้ผลไม้เป็นเกณฑ์นะ
อินเดียนี่ก็ น่ามีเครื่องแกงไหม
คุณตั๊กครับเชฟทีมชาติจากประเทศอินเดียนะครับช้อปปิ้งของออกมาดังต่อไปนี้นะครับซี่โครงแกะพริกหยวกแดงมะเขือเทศกระป๋องทาบาสโกพริกป่นอินเดียมะพร้าวคั่วซอสบาร์บีคิวมายองเนสเต้าหู้ยี้
ครับ
xanthan gum บุนดี้ครีมและข้าวแล้วครับ
กลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยบ้างนะครับ
อ้าวกลับมา ครับ ของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยได้ประเภท action
คุณตั๊กครับ เชฟออฟนะครับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยนะครับได้ช้อปปิ้งของออกมาจาก store room ในธีม action มีดังต่อไปนี้นะครับ เครื่องเทศดอกไม้กินได้พาเมซานชีส เนย ครีม ไข่ปลา หอยเชลล์น้ำมันพริก ต๊อกแป้งอเนกประสงค์ ขนมปัง โคชูจัง ปาปริก้า cinnamon เกลือพริกไทยแล้วครับ
กลับมาที่เชฟทีมชาติสิงคโปร์
อันนี้เป็น เหมือนเอาไปบด เป็นข้าวโพดน่าจะเอาไปบด
ข้าวโพดบดเหรอ
ทำเป็นโด
น่าจะเป็นข้าวโพดบดไหม
ถูกต้องแล้วครับคุณมนตรีครับเชฟเอดิโจเชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์นะครับได้ใช้ข้าวโพดแป้งมันฝรั่งนะครับไปบดผสมเข้าด้วยกันให้เนียนเลยนะครับเพื่อจะทำเป็นยอกกี้ข้าวโพดนะครับแล้วจะ
ครับ
ข้าวโพด
เสิร์ฟคู่กับ green corn และ corn fritter ละครับ
เชฟทีมชาติจากประเทศอินเดียก็จะเป็น
อินเดีย
horror ครับ
เลือดสยดสยอง
น่ากลัว
Rack of Lamb นะฮะ
เหมือนจะเอาไปย่างป่ะครับ
คุณตาครับเชฟทีมชาติจากประเทศอินเดียได้ใช้ horseradish ทาบนเนื้อวัวหลังจากนั้นโรยบริยานี่มะพร้าวคั่วนะครับจะนำไปย่างและจะอบอีกทีนึงเพื่อเสิร์ฟไปกับ horror sauce แล้วก็คิชชิดิตนะครับเป็นอาหารสไตล์อินเดียสยองขวัญละครับ
อ้าวมาดูครับอันนี้ของเชฟทีมชาติเกาหลีใต้ครับ
อ๋อเกาหลีใต้เร็วนะ
ของเกาหลีใต้ครับ โอ้
โอ้ย
สวยมาก
อันนี้น่ากินมากเลยค่ะ
อันนี้เขาทำแบบเอาป๊อปคอร์นมาคลุกกับอะไรครับ
เพสโต้หรือพิสตาชิโอคะ
นั่นสิฮะเหมือนเครื่องเทศอะไรสักอย่าง
คุณตั๊กครับเชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีใต้เชฟวอร์ดได้คอนเซปต์ดราม่านะครับและนี่ก็คือส่วนของความหวานฉ่ำในชีวิตรักเป็นป๊อปคอร์นชาเขียวนั่นเองเขาใช้เนยกับชาเขียวเกลือแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งใส่เมล็ดข้าวโพดเข้าไปปิดฝารอป๊อปนะครับเพื่อทำเป็นป๊อปคอร์นน้ำผึ้งชาเขียวเดี๋ยวจะเสิร์ฟไปพร้อมกับความเร่าร้อนในชีวิตรักร้อนแรงแบบไก่เผ็ดเกาหลีละครับ
มาดูของเชฟทีมชาติจีนครับ
อ่าทำป๊อปคอร์นเหมือนกัน
ป๊อปคอร์น
เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว
แต่อยากรู้จังเลยนะคะว่าป๊อปคอร์นของเขามีอะไรที่พิเศษบ้างรู้สึกว่าเหมือนจะมีพริกอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าคะ
จะเป็นหม่าล่าหรือเปล่า
ครับ
คุณตาครับเชฟทีมชาติจากประเทศจีนนะครับได้ใช้เมล็ดข้าวโพดผสมกับน้ำมันพริกหม่าล่าแล้วก็รอจนระเบิดเพื่อจะเป็นป๊อปคอร์นฮัวเจียวแล้วครับ
ครับ
กลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยบ้างนะครับ
อันนี้เป็นน้ำมันพริกครับ
อ่า
ให้มาดูแบบ action
มันเหมือนเป็นน้ำพริกเผาไหมครับ
ไม่ action มันต้องมีเลือดสาด
คุณตาครับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเชฟออฟกำลัง cooking เมนูที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือน้ำมันพริกโคชูจังผงปาปริก้า olive oil นะครับเพื่อทำเป็นซอสเผ็ดเดี๋ยวจะเสิร์ฟไปพร้อมกับข้าวโพดนะครับในเมนูเอโรเต้ละครับ
กลับมาทางด้านฝั่งทีมเชฟจากประเทศจีนบ้างนะครับ
โอ้อันนี้สวย
เหมือน
พุดดิ้งเหรอคะ
เป็นพุดดิ้งแต่ว่าน่าจะ
เออ
burn มะ
คุณแดน่าครับเชฟทีมชาติจากประเทศจีนได้เพิ่มเมนูความหวานให้เกิดความอารมณ์ดีกันนะครับด้วยพุดดิ้งข้าวโพดนั่นเองนะฮะเขาใช้ข้าวโพดฝักไปต้มนะครับแล้วก็ใส่ครีมนมและน้ำผึ้งนะครับปั่นผสมให้เข้ากันกับน้ำตาลเพื่อทำเป็นพุดดิ้งข้าวโพดนะครับเสิร์ฟพร้อมกับป๊อปคอร์นสุดซ่าสุดแซ่บสุดเผ็ดป๊อปคอร์นฮวาเจียวแล้วครับ
กลับมาทางด้านฝั่งเชฟทีมชาติจากประเทศเกาหลีนะครับนี่โอ้โห
อันนี้สวยมากมากเลย
ความหวานความเผ็ดความมันฮะ
อันนี้น่ากินนะ
ดูแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับชีวิตของเราค่ะ
ชีวิตของเรา
บางวันก็มีสีเหลืองบางวันก็มีสีแดง
ถูกต้องแล้วครับคุณเดน่าครับเชฟทีมชาติจากเกาหลีใต้ทำในธีมดราม่าเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นความหวานของครีมซอสข้าวโพดแล้วก็ on top ด้วยบูราต้านะครับมีความมันเหมือนอย่างที่คุณพาสันบอกนะครับแล้วก็ยังมีซอสเผ็ดเกาหลี on top ด้านบนในโจทย์ดราม่านะครับ